สำหรับเสิร์ฟแบ็คแฮนด์เนี่ย ง่ายๆ เวลาเสิร์ฟคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่ายื่นไม้ไปแล้วให้แขนอย่างนี้ พอปล่อยลูกมาปุ๊บแล้วเราจะตีได้เลย ใช่แต่จริงๆอ่ะมันมี trick มากกว่านี้ ถามว่าตะกี้ถูกไหมมันก็ถูกในระดับหนึ่งแต่เวลาเราจะเสิร์ฟใช่ปะให้หัวลูกอ่ะอยู่ติดกับหัวไม้เรา อย่างนี้จะเสิร์ฟง่ายกว่า แล้วเวลาเสิร์ฟเหมือนเราจะใช้แค่นิ้วโป้งดันไปเบาๆดันไปอย่างนี้เฉยเบาๆอ๋อลืมบอกเวลาเสิร์ฟเราจะไม่หันหน้าตรงอย่างนี้นะจะไม่หันหน้าไม้ตรงอย่างนี้ เวลาเสิร์ฟเราจะบิดหน้าไม้ขึ้นนิดนึง แล้วค่อยใช้นิ้วโป้งผลักเบาๆ ถ้ายังไม่ลงออกแรงเยอะขึ้น ออกแรงเสิร์ฟเยอะขึ้น ไม่ข้ามไม่เป็นไร ไม่ข้ามไม่เป็นไรเลย ถ้าไม่ข้ามเราค่อยปรับแรงเยอะขึ้น ปรับหน้าไม้ให้มันบิดไปอย่างนี้ขึ้นเฉยๆถ้าเป็นกติกาสมัยก่อนนะ มันจะระบุว่าต้องระดับเอวเอวของเราอย่างนี้ แต่สมัยนี้มันกำหนดว่า หนึ่งร้อยสิบห้า เซน ซึ่ง ถ้าคนสูงแบบสองร้อยกว่าเนี่ยมันมันไม่อยู่อย่างนี้เลยเหรอวะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เอาตามกติกา ยกแขนข้างที่หยิบลูกใช่ปะ พยายามหันลูกเข้าหาเข้าหาไม้เราอย่างนี้เหมือนหักข้อมือเข้ามานิดนึงอย่างนี้ก็ได้ หรือใครถนัดอย่างนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน ไม่ว่ากันจับยังไงก็ได้สำคัญอยู่ที่เวลาตีแขนต้องยืด แขนต้องยืด ยืดเกือบสุด แล้วเอาข้างที่ถือไม้ เอาหัวไม้ไปติดลูกอย่างนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งผลักเบาๆโดนนิ้วบ้างไม่เป็นไร ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ ใช่ จนได้จังหวะที่ใช่ ยืดเกือบสุดจะดี ถ้ายืดสุดมันเหมือนมันเหมือนการล็อกแขนไว้อย่างนี้ ซึ่งได้ได้ไหมได้เหมือนกัน ใช่ ไม่มีอะไรแหละ ง่ายๆ